ปลาหมอคางดำทนแดดทนร้อนทนหนาวทนน้ำเน่าจะมาตบที่นี่ไม่ได้ว้ายชาวประมงมาชาวประมงมาอีพวกชาวประมงมันน่ากลัวมันจะล่าเราแล้วว่ะจัดการเลยจัดการเลยเดี๋ยวเข้าเองเดี๋ยวเข้าเองตัวแม่ปลาหมอมาแล้วค่ะตัวแม่ปลาหมอมาแล้วยังไงล่ะมันยังไงล่ะมันยังไงฮะรู้จักตัวแม่ปลาหมอไหมเอ่ยเลิศแก๊งเรามันปังอ่ะปังพินาศมากอีหรอ แต่ก่อนไปดูเกมกันเนี่ยแจ๊ดมีร้านเติมเกมสุดปังราคาโคตรถูกมาแนะนำด้วย นี่เลย Richman Shop ใครที่อยากเติมเกม IdentityV หรือเกมอื่นๆอีกมากมายในราคาที่ถูกเติมแล้วเข้าไวยิ่งกว่า ห้าจี แถมไม่ใช่แค่นั้นนะ เขาสามารถผ่อนจ่ายได้นานสูงสุดถึง สิบ เดือนเฮ้ยมันเวอร์เกินไปป่ะแม่ แถมยิ่งเติมยิ่งมีเงินคืน เติมเกมในเว็บรับ Richman Coin ที่สามารถใช้แทนส่วนลดในการเติมได้ด้วย มีเกมมากมายพร้อมให้บริการ สามารถเติมผ่านเว็บหรือ LINE ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย เติมเกมถูกผ่อนง่าย มีเงินคืนต้องที่นี่เลย Richman Shop พวกเรา
เหล่าปลาหมอไข่ดำ
พร้อมที่จะลงสนามไปล่าชาวประมงกับอีพวกมันหน้าแล้วค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ และวันนี้เนี่ยเราก็อยู่กันในเกม rov ที่เรารัก บอกเลยนะคะว่าวันนี้เนี่ยแจ๊สจะมารับบทเป็นปลาหมอไข่ดำ alien species กระเทยที่จะมาทำลายระบบต่างๆของเกม rov และแจ๊สก็จะพาเพื่อนๆปลาหมอทั้งหลายในเกม rov เนี่ยไปบุกถล่มป้อมกันด้วย เดี๋ยวเรามาดูกันซิว่าเหล่าฮีโร่ที่เราเจอเนี่ยจะต้านพวกเราได้หรือไม่ บอกเลยถ้าอยากชนะพวกเราแล้วก็กินฉันสิอืม ว่าไปครบอยู่เอ้ยไม่ครบนี่หว่าขาด carry <laughs> Doria เป็น carry ได้ Doria มันอยู่ในน้ำมันยิงเป็นแบบปืนน้ำได้อยู่ เออข้างล่างงงกันแล้วอีดอกเล่นเลยกันข้างบนนะ <laughs> ศูนย์พันแน่อีข้างบนน่ะอีข้างล่างคือเตรียมและเกมเมนูรอไว้เลย เกมเริ่มแล้วค่ะไปเลย <laughs> แก๊งปลาหมอไปเลยปะพวกเราทำการขึ้นอ่าวชายฝั่ง rov พร้อมนะพวกเราเอาพวกมันให้สูญพันธุ์ให้หมดปลาหมอคางดำทนแดดทนร้อนทนหนาวทนน้ำเน่าจะมาตบที่นี่ไม่ได้ฮึบเอาดอเรียเอาเลือดไปไหนมาเลือดหล่อนไปไหนทำเลือดตกเหรอไอ้กลับบ้านไปกลับอ่าวก่อนกลับอ่าวก่อนมาอยู่ข้างบนนี่เอออะไรเอ่ยพอสอกินมันกินมันกินมันเอาให้สูญพันธุ์เอาให้สูญพันธุ์ อ้า อ้าสะบัดให้หน่อยอ้า ระวังนะมันเข้ามาว้ายผิดโดนผิดโดนผิดตา ชีดอก กับหมอ ปลาหมอตายสองตัวเลยตรงเนี้ยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เมื่อกี้คือแบบมันมันมาล่าเราในแบบในถิ่นเราเกินไปอ่ะว้ายชาวประมงมาชาวประมงมาอีพวกชาวประมงมันน่ากลัวมันจะล่าเราแล้วว่ะจัดการเลยจัดการเลยเดี๋ยวเข้าเองเดี๋ยวเข้าเองตัวแม่ปลาหมอมาแล้วค่ะตัวแม่ปลาหมอมาแล้วยังไงล่ะมันยังไงล่ะมันยังไงฮะรู้จักตัวแม่ปลาหมอไหมเอ่ยเลิศแก๊งเรามันปังอ่ะปังพินาศมากอีหรอ โกเลมแคมน้ำเงินหล่อนต้องขิดไปค่ะเฮ้ยว่าบาปตอน team fight เราแบบเราชนะนะเอาดีๆเอาดีๆแต่ไม่เอาดีกว่าอุ้ยมันมันมัน fight กันแล้วว่ะอุ้ยได้มังกรอุ้ยเลิศมากปลาหมอแก่เลิศอีปลาหมอแก่คือเลิศตาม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 ของกูค่ะมาค่ะยังไงมันยังไง อะไรเอ่ยกินมันกินมันกินมันเลิศว้ายว้าย อะไรเอ่ยขอน้ำหน่อยขอน้ำหน่อยแอร์ เคยกูเคยตื้นตายเลยหนีหนีเร็วชาวประมงมาแล้วอีดอกหนีแล้วหนีหนีหนี หนีชาวประมงมาล่าแล้วอีดอกกลับกลับ กลับบอก่อนอุ้ยอีนี่อีตรงอีตรงกลางดอเรียพร้อมมาดอเรียพร้อมปะไปล่ามันมาไปล่ามันมาไปล่อมันมา อะไรเอ่ยพอสออะไรเอ่ยอะไรเอ่ยให้มันรู้สึกว่าใครตัวจริงพวกเรามาอย่างกองทัพพวกเรามาเพื่อล่าลองชาวประมงนะมันมันดักอยู่นะอีน่ะอีประมงหนวดเนี่ยเอาปะล่ะไอ้หนวดเอาปะล่ะเอาปะล่ะเออเอาแม่ง <laughs> ไอรีทำอะไร ไอรีเบ้านะวายข้างล่างอ่ะทำไงอยากว้าไปได้อ่ะกำลังไปกำลังไปตัวแม่ปลาหมอกำลังไปวายวายเอาไงเอาไงอ่ะเลิศมากกูกีปลาหมอแก่มันเลิศเกินว่ะมันลัดช่ำเอาไงล่ะครับพอสอเอาไงล่ะครับพอสอเอาไงล่ะเอากูไปไหนเนี่ยอ้าวอ้าวช่วยด้วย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 อุ้ยตรงกลางแย่แล้วมัจฉาปลาหมอนักรบกำลังโดนลุมอ่ะอีดอกปลาหมอนักรบกูไหวไหมเนี่ยแม่มาแล้วไปไหนครับพอสอเอาไงอ่ะเอาเอาไงเอาไงล่ะกูก็ลำได้เหมือนกันล่ะเอ้ากูพงไปไหนอ่ะกูไปไหนอ่ะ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 จะไปไหนล่ะครับพอสอเอ้า เดี๋ยวนะฉันว่าฉันก็กด auto skill ทำไมมันปล่อยถอยหลังล่ะ มันปล่อยไปไหนอะทำไรป้อมมันอ่าวแรกได้แล้วอ่าวแรกเว้ยมันต้องมาแน่มันต้องมาแน่มันต้องมาแน่ อุ้ยอย่าโป๊ะดิอย่าโป๊ะดิอย่าโป๊ะดิอย่าโป๊ะอย่าโป๊ะอุ้ยหล่อนให้กันทำไมไม่ไม่ให้ฉันทำไมไม่ให้ฉันวะจัดการมันกูไปแล้ว ไปแล้วระวังระวังตายนะว้ายอ้ายทำไงอะจัดการชาวประมงสตันเลิศมากพอสอเลิศ ว้าย ปลาหมอรวมพลังปลาหมอรวมพลังแปดวิแปดวิเอาป่ะไปแล้ว ว้ายใครเนี่ยอีดอกไอ้ตายหล่อนทำอะไรอ้ากูเปิดวงตรงนี้ได้ค่ะทำไม อ้ากูกลับอ้า อ้า นี่แล้วปลาหมอแกปลาหมอ โอ้โหดินดินดินสู้ชีวิต แก๊งปลาหมอรวมตัวเราจะต้องแบบว่ารวมพลังกันละมันไม่ได้แล้วอีพวกนี้เนี่ยใครอะใครอะอีนวดเหรอ รอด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 อะไรเอ่ยฮะแน่กินก็กินพวกเราให้หมดสิแน่จริงก็กินพวกเราให้หมดสิแน่จริงก็กินพวกเราให้หมดสิอะไปไหนไปไหนแน่จริงก็กินพวกเราให้หมดสิ ว้ายอุ้ยระวังตายนะตายตายผิดตายผิดวะเนี่ยไม่ไม่นะ ไม่ ปลาหมอ อ้ายยิงกูทำไมเนี่ยลงน้ำไม่ทัน ไปมังกรมังกรมังกรเออเออระวังนะระวังนะไอ้พวกนั้นชอบมาแบบรัดมังกรมา ว้ายเอาแม่งเลยไปไหนคะไปไหนไปไหนครับพ่อสอไปไหนเอ่ยไปไหนเอ่ยไปไหนอ้าวช่วยด้วย ระวัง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 นะกลับมา กลับมา อ้า อ้า ช่วยด้วย หนี หนีไป <laughs> อีกแล้วคุณคุณนะฉากนี้ โกรธแค้นอะไรอิลูเมียคะรอมัดฉาเข้ารอมัดฉาเข้าอย่างนี้แหละอย่างนี้แหละอย่างนี้แหละรอดอย่างนี้แหละมันยังไงอ่ะมันทำไมล่ะมันทำไมมันทำไมมันเอาอะไรมาเอาอะไรไปไหนวาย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 ไม่เข้าจากบ่อวายไม่เข้าจากบ่อ อ้ายไปแล้วไปแล้วรอดรอดก่อนเหลือชาวประมงตัวเดียวนะทุกคนระวังนะไอ้หนวดไอ้หนวดมันไปเอา dark หรือเปล่านะมันหายไปเลยอะจริงด้วยจริงด้วยตามตาม นี่อะไรคะ ระวังนะทุกคนระวังนะอุ้ยรอบนี้มีมีปลาหมอนักรบอยู่ให้นางเข้าแล้วเราก็จะแบบนัวซี่ได้ปลาหมอรวมพลังไม่มันก็เราเนี่ยที่ต้องศูนย์พัน ว้ายลดลดดอเรียเจ็บดอเรียเจ็บดอเรียเจ็บครับมาดิมาดิมันยังไงคะมันยังไงมันยังไงมันยังไงกูไหลไหลช่วยด้วย ระวังนะอีเนี่ย ระวังระวังอย่าโอ๊ยตายแล้วถึงศพทำไงทำไงเซฟิล่าหนี อิลูเมีย อย่า อิลูอิลู รอบที่สาม ขอบคุณที่รับประทานค่ะ อีข้างบนน่าโดนมากเลยนั่นน่ะอีพวกเนี้ยน่าโดน ระวังระวังนะระวังนะตามไม่ทันน่ะ ครับ เอ้ยนั่นไอ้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 ล้อมมัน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 มัดฉาพิโรธมาดิมาดิมาดิมาเอาอะไรมาเอาอะไรมาดิมา ฮิโรเมีย ฮิโรเมีย เว้นฮิโร อีดอกโดนลมกินโดนลมกินชำไม่นะปลาหมอปลาหมอไปไม่รอดแล้วอย่าอย่าไม่อยากสูญพันธุ์ และแล้วเรื่องนี้ก็สอนให้รู้ว่าพวกเราชาวไทยก็เอาชนะต่อปลาหมอคางดำ alien species กระเทยได้อย่างสมบูรณ์ตายหมดทุกตัวตายแล้วตายอีกตายซ้ำตายซ้อนตายซ่อนเงือกตายตลอดไป และต้องขอขอบคุณ supporter ทั้งหลายที่เป็นผู้สนับสนุนของช่องขอให้ผู้สนับสนุนของช่อง Jz Oracle มีผัวหล่อๆมีแฟนสวยๆขอให้น้องๆโตขึ้นมาหล่อสวยกันแบบเทพปันขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองผู้สนับสนุนทุกคนให้รอดพ้นจากภัยอันตรายทั้งหลายผีหาซาตานหรือเจ้าหนี้ทวงหนี้โหดก็ไม่สามารถทำอะไรได้ขอให้ทานข้าวทุกจานอาหารทุกอย่างอย่ากินทิ้งขว้างขอให้ชีวิตนี้ได้ผัวหล่อนิสัยรวยกันทั่วหน้าขอให้งวดนี้ถูกรางวัลแรงๆสักสามบาทขอให้เป็นวันที่ดีแต่ต่อให้เป็นวันที่ดียังไงก็ต้องตื่นไปทำงานขอให้ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพแอบหลับในห้องน้ำได้โดยที่เจ้านายไม่สามารถจับได้ขอให้ลากิจลาป่วยลาพักร้อนได้อย่างไงได้โดยที่เจ้านายไม่เรื่องมากลาออกแม่งไปเลยสาธุ